สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ร้าน CGA Alutech จำกัด จะพาทุกคนไปดูการรีโนเวทห้องที่จะเปลี่ยนห้องเก่าให้เป็นห้องใหม่ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการดูภาพ before และ after การรีโนเวทกันค่ะ จะเห็นได้ว่าห้องนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน เรียกได้ว่าเปลี่ยนบรรยากาศแบบใหม่หมดเลย เราได้ทำการตกแต่งผนังห้องด้วยผนังไม้เทียมลายมูจิ ต่อมาคือการเปลี่ยนพื้นใหม่เป็นพื้น SPC ลายไม้มูจิ พื้นนี้ไม่เพียงแต่ทนทานและง่ายต่อการดูแลรักษา แต่ยังให้ลุคที่สวยงามเหมือนไม้จริงแบบนี้เลยค่ะ และนี่คือประตูบานเลื่อนอลูมิเนียมลายไม้มูจิที่ผลิตโดยร้านของเราเอง ประตูนี้ไม่เพียงแต่มีดีไซน์ที่ทันสมัยและสวยงาม แต่ยังมีความแข็งแรงและทนทานอีกด้วย นอกจากการตกแต่งผนังและพื้นแล้ว ร้านของเรายังรับติดผ้าม่านและมู่ลี่หน้าต่าง เพื่อเพิ่มความสวยงามและความเป็นส่วนตัวให้กับห้องด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้คือการรีโนเวทห้องด้วยสินค้าและบริการจากร้านของเรา หากสนใจหรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้เลยนะคะ
Okay.